สวัสดีครับ ผมทักษพลศรีวชิราวัฒน์นะครับ หรือว่านายโปจินะครับ จากทาง FGTV นะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอเป็นตัวแทนจากทางบริษัท FutureGamer สื่อมวลชนที่ทำงานด้านเกมมามากกว่า 10 ปีครับผม สำหรับในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ มีข่าวการฆ่ากันตายโดยบอกว่าเลียนแบบจากเกม GTA หรือว่า Grand Theft Auto นั่นเองนะครับผมสำนักข่าวหลาย ๆ สำนักเนี่ยมีการรายงานว่า GTA เนี่ยเป็นเกมแนวออนไลน์นะครับผมสำหรับคนที่เคยสัมผัสเกมนี้มาแล้วเนี่ยก็คงจะทราบกันอย่างดีว่าเกมเกมนี้ห่างไกลจากคำว่าเกมออนไลน์หรือว่า MMO อย่างที่เรารู้จักกันมากโขอยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะครับไม่ใช่เกมออนไลน์ ไม่ใช่ GTA ไม่ได้อ่านว่า Grand Theft สำหรับประเด็นว่าทำไมเป็นเกมออนไลน์แล้ว ถึงกลายเป็นมาเป็นประเด็นในวันนี้นะครับผมสำหรับเรื่องเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าความเข้าใจผิดเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการทำลายอุตสาหกรรมเกมที่มีการพัฒนาไปในทางที่ดี รูปแบบการให้บริการและการจัดการที่ดีครับผมสำหรับความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนี้เองทำให้หลายฝ่ายเข้าใจผิด เพราะเขาไม่ทราบว่าคำว่าเกมออนไลน์ที่ท่านพูดอยู่เนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่ ระหว่างเกม MMO อย่างที่มีการเปิดให้บริการกัน หรือว่าเกมออฟไลน์ที่สามารถเล่นได้หลายคนนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการแก้ปัญหาที่ผิดจุด แล้วก็ทำให้เกิดการแก้ปัญหาที่ส่งผลให้เกิดปัญหาในอนาคตต่ออีกได้เช่นเดียวกันนะครับผม และในเมื่อปัจจุบันนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีการจัดการกันอย่างเปิดเผย และถูกกฎหมายนะครับ แต่กลับโดนประณามว่าเป็นแหล่งมั่วสุม และครั้งนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะอาชญากรขึ้นมาซะอย่างนั้นไปนะครับ แม้แต่บริษัทที่นำเข้าเกมเองเนี่ยก็มีการจัดการแล้วก็มีการคัดสรรเกมที่เข้ามาให้บริการในประเทศไทย แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บกลับโดนเพ่งเล็งว่ามอมเมาเยาวชน เหมือนกับคนขายยาบ้านั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูกันจริง ๆ แล้วเนี่ยค่ายเกมแต่ละค่ายก็จะมีกิจกรรม หรือแม้กระทั่งแคมเปญต่างๆ ที่จะรณรงค์เพื่อช่วยเหลือสังคม อย่างที่มีการร่วมมือกับทางปปสนะครับผมในโครงการ Drug War ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างปปส และก็ค่ายเกม ในการจัดการกับปัญหายาเสพติด โดยให้เด็กเนี่ยมาเล่นเกม แล้วก็เป็นการที่เหมือนกับส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเข้าใจปัญหายาเสพติดมากยิ่งขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าการที่กล่าวอ้างว่า GTA คือเกมออนไลน์ GTA เกมออนไลน์ แล้วทำให้สังคมเป็นอย่างนี้ทำให้เกิดคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นตัวนี้ จะกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำกันมามากกว่า 10 ปี ธุรกิจตรงนี้อุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยกลายเป็นโดนทำลายไปด้วยเพียงแค่ความเข้าใจผิดของนักข่าวหลาย ๆ ท่านนะครับผม สำหรับเนื้อหาของตัวเกมที่ว่ารุนแรงนั้น อันนี้ก็ไม่ขอเถียงครับ แต่ว่าทางภาครัฐเองเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการในการจัดเรตติ้งมานานพอสมควรแล้ว ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยครับก็จะเป็นการครอบคลุมในส่วนที่เป็นเกมลิขสิทธิ์เท่านั้น ส่วนที่เป็นเกมนอกลิขสิทธิ์นั้นเนี่ยส่วนนี้การจัดเรตติ้งครั้งนี้ไม่ได้มีการครอบคลุมอยู่ด้วยทำให้เกิดปัญหาในสังคมหลาย ๆ อย่างตามมาด้วยนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องขอวอนทางสื่อมวลชนที่พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมว่ากลั่นกรองแหล่งข่าวที่ได้มาให้ดีก่อนละกันนะครับ ผมก่อนที่ความไม่รู้ของท่านเนี่ยจะทำให้ธุรกิจที่สุจริต ธุรกิจหนึ่งเนี่ยโดนทำลายไปขอบคุณมากครับ